วันนี้มาในการในองค์พระธรรม มาด้วยนามองค์พระทิศบุรพา คำว่าทิศบุรพานำพามาเกิดอยู่ในครันมารดาเป็นอุโมงค์อันใหญ่ยิ่ง จึงตั้งองค์อุ หัวแปดรอบ แล้วก็มีทวีปอีก8 ตนณธรรมธาตุหนูหนึ่ง อุดถังเก้า ขึ้นเป็นพยัญชนะ หมุนโต กลับหลังอีก19 วนนี้และกลับชาติกลับกำเนิดบ่อเกิดแห่งธรรมชาติ ตั้งองค์พระธรรมด้วยองค์พระธรรมองค์นี้ บุรพานี้นำพามาเกิด เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ มีตัวตน เพราะฉะนั้น เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเขาบอกว่ามนุษย์เทโวมนุษย์ภูโต ตลอดองค์พระธรรมสำเร็จก็ได้มาตั้ง ให้ตามรูปแบบขององค์พระธรรมทั่วโลกทั่วโลกา จึงถือว่ามนุษย์เท่านั้นเป็นผู้รู้เดียงสา ถือพระกำเนิดเกิดมา จึงตั้งองค์พระธรรมให้ดังนี้แล้วก็ขอให้พิจารณาเหตุผลด้วยตนของตนตั้งแต่บัดนี้และวันนี้เป็นต้นไปเถิดตามสายสัญญานะสาธุ ไม่ใช่เทศ ไม่ใช่อาตมาภาพ แต่มาคุยกันฉันทะพี่หรือสองน้องอยู่นี่ ให้คุยกันศึกษากันอันไหนผิดถูก ช่วยกันพิจารณาหาเหตุผลด้วยกันทุกคน คำว่าทิศตะวันออก บุรพานี่เนี่ย นำพาสิ่งไหนไม่เกิดรวบรวมมาเป็นกุศลมาหมด หมดทุกสิ่งทุกอย่าง บุรพานำมาเกิด เกิดมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติร้อยชาติพันชาติมา แสนชาติมา มาเกิดนำพารวมมาหมดอยู่ในตัวแต่คนเราไม่รู้สึกตัว เป็นมูลเดิม เพราะฉะนั้นจึงตั้งองค์อุเนี่ยเข้ามาในอุโมงค์ท้องแม่ อุนี่นะ คืออุโมงค์ท้องแม่อันใหญ่ยิ่ง เราได้มาเกิด นำพามาเกิด พอนำพามาเกิดอยู่ในอุโมงค์เนาะพอออกมาก็โลกกลัวว่ากลัวมันกลัวโลกกลัวธรรมมันกลัวเห็นกลัวรู้มัน ก็เลยเขาตัดสะดือปุ๊บ ให้มิดมิดให้มืดมิดให้ลืมสัญญาเบิดโลกตอนนี้ ไม่มีใครรู้เรื่องหรอก พอตัดจากโลกแม่ไปแล้ว โลกแม่ อย่างโรงพยาบาลมันเอาไปทิ้งตรงนั้นไม่รู้แต่สมัยโบราณเขา ฝังลงไปในบ่อที่เขาก่อไฟก่อชะกันก่อไฟที่จะย่างของแม่ นี่โบราณนะนี่นะ เขาทำเป็นเทศปริศนาของโบราณไป เพราะฉะนั้นองค์พระธรรมมาตั้งในวันนี้นะ เป็นส่วนที่ เราได้มาตั้งแต่ปุเรนชาติมด ให้มาอุดมคติธรรม นั่นแหละจึงตั้ง ให้อุดมคติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง เรารวบรวมกุศลมาทางทิศบุรพา คือมาทางทิศตะวันออก เขาจึงตั้งทิศตะวันออกเป็นหลักการหลักเกณฑ์ทิศตะวันออกเป็นทิศบุรพา ตั้งองค์พระธรรมให้นี่นะ ไม่ใช่ของคีริวหรอกนะองค์นี้แหละ องค์ตั้งเมื่อกี้นี่แหละ เขียนหัวให้เมื่อกี้นี่ ให้พิจารณาหาเหตุผลนั่นสิ คือตนของตนเป็นจุดของตนหาเหตุผลด้วยตน
มีหมูมีไก่มีไส้กรอกมีปลา
ถึงจะรู้เรื่อง
มีผลไม้
ถ้าไม่ฟังก็ไม่รู้ ไม่พูดให้ฟังก็จะไม่รู้กัน นั่นแหละพอถึงองค์พระธรรมนี่อยากจะให้รู้ทุกคนให้ได้ฟังทุกข้อมูล ฟังเอานะ ที่เอาองค์พระธรรมมาให้นี่ ไม่ใช่พอทำเล่นตรงนั้นนี่ พอต้นคนตั้งองค์พระธรรมให้พอ จึงได้มาถ่ายทอดให้ ผู้จะเป็นศิษย์ และผู้จะได้รับถ่ายทอดจากพ่อไปนี่ ให้ฟังเอานะไม่ใช่พ่อว่าเล่นนั่นนี่นะ เพราะว่าตามมูลเดิม คนเรามีมูลเดิมมาทุกคน ยัง ปฏิภาณติกมูลก็ไม่ใช่น้อย มาตามมูลตามกุศลเด้อ ถ้ายกกระทูทำแม่เจ้าไก่ของมาลอยชาติพระพันชาติเลยเนี่ย ถ้าจะพรรณนาให้ฟัง มันไม่ใช่มาชาติเดียว ที่ของที่เราจะกู้พระต้นท่านบอกให้กู้ยานให้โปรดยาน นี่แหละเรากู้ตรงนี้เราโปรดเอาตรงนี้ ถ้าเราไม่กู้ถ้าเราไม่โปรดเขาก็รอเราไม่ใช่เลยแต่ว่าเขาเกิดมาเกิดจักกี่ร้อยชาติแบบเขาก็รอเรา เรานี่แหละเป็นเจ้าของบ่อเกิดแห่งธรรมจริง เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์เรารู้เรื่องสา รู้ภาษา มาอะไรก็ไม่เท่ามนุษย์เลยมันรู้เรื่องสามันเป็นพระผู้ประเสริฐ มนุษย์ที่เนี่ยเป็นพระผู้ประเสริฐมนุษย์นี่แหละเป็นพระผู้รู้ มนุษย์นี่แหละเป็นพระผู้ให้ ทั้งให้ทั้งรู้ภาษาทั้งทุกสิ่งอย่างอะไรก็ไม่เท่ามนุษย์เลย เพราะมนุษย์มันเป็นพระผู้ประเสริฐแล้ว เป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ซ้ำ ทำไมพระต้นท่านจึงเอาว่า พระองค์นี้เป็นพระผู้ยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้าท่านสำเร็จปากนะมะพะทะนะมะพะทะท่านบอกว่าพระองค์นี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย ท่านก็เลยบอกว่าพระองค์นี้ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ท่านมายกเทินหัวไว้นี่เทินสมองไว้นี่ ที่นี่ท่านตั้งท่านขึ้นมาน่ะ เอาอะไรมาตั้งนะมะทนะที่นี่ พระพุทธเจ้านะมะพะทะ คำว่านะมะพะทะ พระตัวนี้พระพุทธเจ้าพ้นว่าไว้แล้วแต่พระพุทธเจ้ายังไม่มีเป็นองค์พระธรรมมายัง พรรณนาองค์พระธรรมไม่ได้คือไม่ใช่หน้าที่พระพุทธเจ้า เป็นหน้าที่ขององค์ต้นท่านมารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราจะมีอะไรเกิดหรือจะอะไรมีเกิดอะไรท่านรู้หมดทุกอย่าง พระต้นนี่ จึงท่านได้กู้เอาวิญญาณ นานาชนิดทั่วโลกทั่วโลกาที่เรามีอยู่น่ะท่านเอามาให้เราสร้างตัวเอาองค์พระมาวางเลยทีนี้ สังขารนี่รับองค์พระพระต้นให้เลยสิ สังขารนี่นะ รอรับองค์พระธรรม สำเร็จที่จะเราจะมาสร้างเพิ่มเติมตัวเราเอง ไม่ใช่ท่านให้เล่นๆเนอะ อย่างนากุศลนี่คนไม่รู้ว่าเอาสร้างนากุศลเลย สร้างนากุศลหรือว่าพระร่วงไม่รู้เหตุผล ไม่รู้เท่าทันองค์พระไม่รู้เท่าทันตัวสังขาร กูก็ทำคัดอะไรกูก็ทำแป๊ะแป๊ะแป๊ะแต่ไม่สำนึกตัวเจ้าของชนิดเลย นี่แหละ เป็นพระผู้ประเสริฐ เป็นพระผู้นำสัตว์ทั้งหลาย เป็นพระผู้นำวิญญาณทั้งหลาย เป็นพระผู้นำจะเขาในศีลญาติทั้งหลาย ก็อยู่กับตัวเราทั้งนั้นทีนี้ ถ้าเราไม่ทำเราไม่สร้าง มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถึงว่าจะสร้างจะทำ ไม่มีครูบาอาจารย์มาแนะแนวทางให้รู้ก็ยังไม่รู้สร้างไปทั่ว นั่นแหละจึงได้อยากให้มาฟังตอนนี้ ตอนนี้พอเปิดให้ฟัง เปิดให้ฟังนี่ไม่ใช่พออวดอู้นะ เราก็มาศึกษาปราศัยกันฉันทะพี่กันน้องกัน พี่รู้สองน้องรู้หนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่พออวดอี ไม่อวดหรอก อยู่อวดทำไม ก็มาคุยกันตรงนี้เนี่ย สนทนาปราศัย ฐาน ว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งเท่านั้น พอไปยกตัวว่าอาตมาภาพอีกครับ อาตมาภาพจะเทศนาให้ญาติโยมฟังไม่เป็นอย่างนั้น ไม่เอา เพราะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเทศ มีแต่คำสอนพระพุทธเจ้า สอนมาไปด่านพวกเปิดบาลีสันสกฤตขึ้นมาก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาผสมผสานก็สอนไปทั่วมีหน้าที่สอน มันไม่ใช่ในที่เขาก็เขาไม่รู้หรอกแต่ว่ามาคุยกันด้วยองค์พระธรรมที่พอจุปกี ถึงที่บุรพา พรุ่งนี้อาคเน ต่อไปก็ทิศศักดิ์สิทธิ์พอจะเอา องค์พระธรรมมาตั้งวันละหนึ่งองค์ แล้วก็มาเขียนลงหัวอีกวันละหนึ่งองค์ เมื่อวานนี้ถึงกุจา วันนี้มาถึงบุรพา พอถึงบุรพาพ่อก็พูดให้ฟังเลย พอไม่ได้พูดออกจากอื่นจากไหนจากมาเอาสังขารกันมาพูดเลย พูดด้วยสังขารกันทุกคนนี่
ครับ
เรามีสังขารเราก็ต้องพูดเอาสังขารของเรา ใช่ไหมเรา
ใช่ครับ
ล้างทัดก็มีสังขารเรามาพูดเอาสังขารเราตรงนี้ เราไม่ใช่พูดทิ้งนะที่นี่ พูดให้ได้สังขารพูดให้รู้จักสังขาร นี่แหละ คำพ่อต้นท่านบอกว่า เดี๋ยวเลยไปกู้เอาญาติ ไปโปรดเอาญาติแต่ก่อนพอเจ๋งไม่ออกเนี่ย โปรดญาติคืออะไรกู้ญาติคืออะไร มีคนแก่คนนึงมาถามพ่อว่ากู้ญาติกู้หอมกู้กระเทียมนี่เหมือนกู้หอมกู้กระเทียมไม่ใช่ โปรดญาตินะโปรดปรับตอนนี้ยังไงหรอ มาถาม พ่อก็เลยบอกกันแต่ก่อนบอกว่า ไม่รู้เลยพอต้นท่านบอกให้มาโปรดญาติกู้ญาติ แต่เดี๋ยวนี้รู้แล้ว ถ้าเราไม่โปรดปรับตอนนี้ตั้งแต่ปุเรนชาติมาใครจะไปโปรดเอาเขา เพราะฉะนั้นพ่อจึงลาดตระเวนในประเทศไทยนี่ ตรงไหนเป็นสตูปที่ว่าสำคัญสำคัญอย่างปราสาท พนมรุ้งเอ้ย ปราสาท เขาพระวิหารเลย ปราสาทพิมายเอ้ยปราสาทตรงนั้นเป็นปราสาทเป็นกูมูพ่อไปโปรดมาหมด ไปดูมันปากใต้ก็ไปเจดีย์ปฐมมันเจดีย์ของปากใต้นี่แหละ ไปสามพันนั่นน่ะไปโปรดตรงนั้น นู่นน่ะลงทะเลทางไปพม่าลาบอนนี่พอก็ไปแล้วไป เจดีย์สามองค์ตรงติดกับพม่าน่ะ ก็ไปโปรดประสงค์ที่แถวนี้ไปมาหลายทีแล้วไม่ใช่ไปหน่อยครั้ง นั่นแหละท่านบอกให้ไปกู้ญาณกู้ญาณ กู้เราวิญญาณทั้งหลาย ถ้าเราไม่ไปกู้เขาเขาก็ไม่ไปในศาสนา ถ้าเราไม่ไปเอายานเก่าของเรามา ยานเก่าที่เราเคยตายเคยร่วมสร้างบารมีด้วยเขานั่นแหละ มันตายอยู่ แบบนั้นแหละ ตายแล้ว มันก็อยู่ตรงนั้นเลย วิญญาณน่ะ ที่เราเคย เป็นญาติองค์พงพันหรือเป็นสังขารไปตายอยู่ตรงนั้น เราก็ไปกู้มาซะ กู้ไปไหนก็ศาสนาศรียาเมตไตรนี่เขาบอกว่ามันจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความทุกข์ความสบายมีแต่ความซื่อสัตย์สุจริตด้วยกัน สบายสบาย ศาสนาศรียาเมตไตร เราก็ไปกู้เขามาคือเอาองค์พระธรรมมาตั้งในสังขาร พอต้นท่านตั้ง สังขารให้เรา ฝากสังขารมาตั้งฝากกับสังขารเราเอง ฝากทุกองค์ทุกองค์ทุก แต่สำคัญอยู่ว่ากู้ด้วยนะกุศลนี่กู้จริงๆที่นี่ กุศลนี่นะ กุศลมาตามมูลจริงๆมาจนกระทั่งหัวสี่หัว15มีโส15มีกุศลมีรวบรวมเป็น เขาเรียกว่าเป็นพระเข็มทิศอัตถังอิถังอุถังมีตังนะกุศลทั้งหมดอีกหัวสีขึ้นอีก นี่แหละมากู้เอาจริงๆเลยเหรอ กู้เอาโดยองค์พระธรรมเลยเนี่ย คือกู้เอาญาณของเราเอง ถ้าใครสนใจก็เขียนเอา พอให้แล้วพอไม่ได้หวงลงเลย พอก็ไปเก็บองค์พระธรรมของพระตนจากสมุทรตั้งแต่พ.ศ. 2482เขาเขียนเอาไว้ ก็ไปกู้มา ไปเก็บเอามาให้ญาติ ทางเดี๋ยวนี้เลย ที่นี่พอนี่นะ ความลำบากตากต่ำ30-40 ปีแล้วนะนี่ตั้งแต่พอต้นตายมัน นั่งเขียนแต่องค์ประธานจักอะไรอะไรนั่งเขียนนั่งหานั่งหาไม่ใช่ว่านั่งหาเฉยๆนู่นขอถามแบบบนบารมีพอต้นไปอยู่ชั้นเราดึงหันสาร ท่านมานั่งตอนมองเป็นสังขารอยู่นี่เนาะ ท่านเป็นวิญญาณอยู่นู้น อยู่ในชดาวดึงหันสา ที่เราหันหาเราหันมัน เราก็เอาท่านไป ดึงหันษาเพราะว่า พระพุทธเจ้าก็สอนลูกสอนหลานเลย ลูกเอ้ยไปจากหันเลยใช่ไหมเล่า ไปหันอะไรเห็นไหมเล่า ว่าแต่ไปจากหันเฉยๆเลย บอกลูกบอกหลานลูกเอ้ยลูกตื่นขึ้นที่ไหนไปจากหันพระ หันสมบัติอะไร มีท่านเรามาดึงหันสารแล้วก็อะไรสำเร็จท่านส่งมาให้เราเราถึงได้ท่านไม่ส่งมาให้เราเราก็ไม่ได้ ใครจะเป็นผู้ส่งนี่นะท่าน ตั้งรูปไว้อยู่นี่นะ แต่สังขารท่านก็อยู่น้องโดน มีแต่กระดูกมีแต่สังขารท่านตายแล้ว เห็นแต่สังขารท่านถ้าอยากไปกราบสังขารก็ไปได้แต่ไปกราบเฉยๆนะ ไม่ได้อะไรนะ ไปกราบเฉยๆนะ ทำไมยังไปกราบเฉยๆก็ท่านวาสังขารไปกราบเฉยๆก็เป็นพระคุณ เท่าให้ว่าเป็นพระคุณท่านยังสังขารยังท่านไม่เผา ท่านเผาของท่านหมดแล้ว เผาอะไรก็ที่นะที่นะอยู่กับใคร พระพุทธเจ้าก็เลยสอนว่าอัตถิบัสมิงกาเยเกสาโลมานะขาทันตาตะโตบางสังอัตถิมิงทัรวมอยู่ในสังขารมันก็กระดูกนี่ เราทำของเราไว้อยู่ทุกวันนี้เอาที่นะที่นะมาตั้ง เราฉโลมเอากระดูกของเราไว้ เราอัตถินะในกระดูกของเราเนี่ยหนังมันสังห่ออยู่ เราอัดไว้เรา กู้ไว้เรา ภาวนาไว้ของเราทีนะนี่ จะปฏิบัติกันได้ทีนะ บันต้นก็ได้ทีนะ ทีนะนี่มาจากไหนก็บอกว่ากระดูก ท่านก็บอกเนี่ยพอต้นท่านบอกว่า กระดูกจึงเอาทีนะทีนะมาตั้งให้เราไปดูองค์พระธรรมตัวนั้นพอตั้งไว้ให้ไหม คนเรายังไม่รู้ถึงแก่นของสังขารยังไม่รู้ถึงแก่น การปฏิบัติ เขาจะปฏิบัติปุ๊บปุ๊บปั๊บไปเลย แต่ยังไม่รู้ ถ้ามาฟังเขาเลยจะรู้อะไรไม่มากก็น้อย รู้เอาเองนะ ใจพ่อสอน ไปมากนักพอก็นึกได้บ้างไม่นึกได้บ้าง จะให้รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างนึกได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ พอก็รู้หลงรู้ลืมขึ้นไปทุกที อย่างคำสอนพ่อต้นมา มากมายหลายหลวงพอไม่เห็นจำได้หมดแล้ว นึกได้ตรงไหนก็มาคุยฟังตรงนั้น นี่ยังนึกได้บ้าง ยังดียังมีสติมาเอามาคุย